เส้นใจขาดขาดบ่งบอกว่าเป็นคนที่เหมือน <coughs> รักแรงแต่ก็เกลียดแรง ตัดได้นะครับ รักมากแค่ไหนก็ตัดได้ จะเป็นคู่ครอง จะเป็นญาติพี่น้อง จะเป็นเพื่อนนะครับ ถ้าคุณตัดแล้วตัดเลย นะครับ เส้นใจขาดบ่งบอกว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย ระวังตัว เขาเรียกว่าเคยโดนทำกระทำย่ำยีอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้เราเก็บเป็นปมในใจก็ได้นะ เหมือนเส้นใจขาดขาดเนี่ยอย่างของคุณอุไรเนี่ยตีความเลยนะ น่าจะเคยถูกทำร้ายจากคนใกล้ตัวเนาะ แล้วทำไมครับมันฝังใจอ่ะมันเก็บมันอยู่ในใจเราอะนะครับ ไม่เคยลืมอ่ะ บางคนอกหักโดนแฟนทำร้ายใช้คำพูดทำร้ายร่างกาย บางคนเนี่ยมันยังหมายถึงคนในครอบครัวคุณนั่นแหละ พ่อก็ได้แม่ก็ได้พี่น้องก็ได้ บางคนเนี่ยกับพี่กับน้องทุกวันนี้ยังไม่คุยเลยนะครับ เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบแยกตัวด้วยครับ เส้นใจขาดขาดเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เจ้าของมือเนี่ยบางทีเนี่ยนะเป็นคนที่แยกตัวจากสังคมได้นะในบางเวลาเนาะ ในบางเวลาคุณจะเป็นคนที่เหมือนเก็บตัวนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะหวาดระแวงคนง่ายไม่ไว้ใจใครง่ายๆก็ได้นะครับเป็นคนที่ระแวดระวังอกหักครอบครัวก็ไม่อบอุ่นใช่ครับ แล้วมันก็เป็นอะไรครับมันจะเป็นบาดแผลทางด้านอารมณ์พอเราจะเริ่มต้นกับใครใหม่สักคนเราจะทำไมครับเราจะกลัวอดีต จะเรียกว่าเป็นคนกลัวอดีตก็ได้ครับ นะครับกลัวอดีตแล้วทำให้เริ่มต้นหรือ move on ยาก ไม่ไว้ใจใครง่ายๆอ่ะเฮ้ย เหมือนเราเคยถูกอกหักใช่ปะ เราก็กลัวว่าเฮ้ยแล้วคนต่อไปมันจะทำกับเราอีกเปล่าวะมันจะเหมือนกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
สนใจโรงเรียนดูแล